จุดเริ่มต้นเป้าหมายชีวิตของโรเจอร์หลังจากที่ได้ต่อสู้กับร็อกและเห็นความจริงในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นี่อาจจะเป็นจุดที่สำคัญว่าทำไมการหลังจากนั้นโรเจอร์นะครับถึงมุ่งมั่นเหลือเกินในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็สำหรับโกดีโรเจอร์นับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่แฟนวันพีชนั้นต้องรู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกของเนื้อเรื่องนะครับซึ่งแน่นอนว่าโรเจอร์นั้นถูกเปิดมานะครับแบบดีกรีโคตรดีเลยในฐานะราชาโจรสลัดและจริงๆเนี่ยข่าวสารแรกที่เราได้รับรู้เกี่ยวกับโรเจอร์นั้นคือพี่แกเนี่ยเป็นคนที่คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้และเอาสมบัติวันพีชนั้นไปเก็บไว้ที่เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับแล้วก็สร้างยุคสมัยใหม่แห่งโจรสลัดซึ่งถึงแม้ภายหลังเราจะรู้ว่านะครับแม่งคือข่าว fake news นะครับคือโรเจอร์นั้นยังไม่สามารถคว้าวันพีชได้นะครับแต่สร้างข่าวไปเพื่อให้คนยุคสมัยใหม่นั้นออกตามล่าวันพีชซะนะครับเพราะว่าการล่าวันพีชนั้นเราก็มารู้ภายหลังอีกทีว่านะครับถ้าสามารถคว้าวันพีชได้ปั๊บจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกใบนี้และก็น่าจะเป็นบุคคลนะครับที่จะต้องต่อกรกับอิมพระเจ้าของโลกตัวจริงในยุคปัจจุบันแต่นะครับหากเราย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่เอาเป็นว่าช่วงเวลาก่อนที่โรเจอร์นั้นจะได้ต่อกรกับอิมนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าโรเจอร์ก่อนเหตุการณ์นั้นทั้งหมดเขานั้นยังไม่ได้มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำนะครับเมื่อเทียบนะครับกับเหตุการณ์ที่เราเห็นว่าโรเจอร์นั้นเนี่ยพยายามเลยจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชคือก่อนเหตุการณ์ก็อตวัลเล่โรเจอร์นั้นยังไม่ได้มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนคือพี่แกนั้นยังบ้ากีอยู่เลยนะครับในการตามล่าหาความรักนะครับจากแช็กกี้นะครับและหลักๆเนี่ยผมว่าโรเจอร์ก่อนเหตุการณ์ก็อตวัลเล่พี่แกนั้นนะครับก็ยังไม่ได้คิดหรือสนใจนะครับเกี่ยวกับการคว้าวันพีชเกี่ยวกับการล่าสมบัติวันพีชเกี่ยวกับการที่จะเป็นราชาโจรสลัดเลยด้วยซ้ำหลักๆแล้วโรเจอร์นั้นน่าจะสนุกกับการเป็นโจรสลัดในการออกผจญภัยมากกว่านะครับนี่แหละเป็นจุดที่สำคัญถามว่าทำไมถึงพูดถึงจุดนี้เพราะว่าในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นะครับการที่โรเจอร์ร่วมมือกับการ์ปในการต่อสู้กับร็อกและการที่โรเจอร์นั้นนะครับได้เห็นนะครับประสิทธิภาพเลยของอิมนะครับที่แม่งโคตรโหดโคตรเทพโคตรกระโดดยิงเลยก็ว่าได้กับการที่หกตำนานนั้นพยายามรุมในตัวของอิมก็ไม่สามารถทำอะไรในตัวของอิมได้นี่แหละผมว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยด้วยซ้ำนะครับกับชีวิตที่เปลี่ยนไปของโรเจอร์นะครับเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ก็อตวัลเล่มั่นใจเลยว่าโรเจอร์นั้นคงเปลี่ยนนะครับชีวิตตัวเองไปจากที่ไม่ได้มีเป้าหมายตัวเองที่ชัดเจนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้โรเจอร์นั้นน่าจะมีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแล้วคงเป็น feel ที่แบบรู้สึกค้างคาใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ก็อตวัลเล่และอิมนั้นคือใครนะครับและจุดที่มันน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่สุดที่ทำให้โรเจอร์นั้นคงเกิดข้อสงสัยมากที่สุดเลยว่าอิมนั้นคือใครกันนะครับเป็นพระเจ้าของโลกเนี่ยมันคืออะไรนะครับอีกทั้งคงค้างคาใจแหละกับการที่ตนเองนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นะครับโอเคอาจจะร่วมมือกับการ์ปในการจัดการนะครับทางด้านของร็อกได้แต่นะครับเรื่องราวที่เขานั้นอยากจะรู้หน้าประวัติศาสตร์วันพีชที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คืออะไรกันแน่และทำไมการเขานั้นไม่สามารถแตะต้องในตัวของอิมได้นี่แหละน่าจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในตัวของโรเจอร์จนเกิดเป็นที่มาที่ไปกับชีวิตของโรเจอร์หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เพราะหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับการเคลื่อนไหวของโรเจอร์นะครับจากที่ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหม ตลอดระยะเวลาหลังจากนั้นพี่แกเลยนะครับก็พยายามออกท่องโลกไปนะครับพยายามไปทุกหนทุกแห่งนะครับเพราะว่ามันมีการระบุว่าโรเจอร์นั้นเคยเดินทางนะครับไปรอบโลกแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไปติดเนี่ยไม่สามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้และโรเจอร์นั้นก็เกิดข้อสงสัยในจุดๆนี้นะครับและพี่แกก็พยายามออกตามหาโพนิกิฟซึ่งโพนิกิฟนั้นมันก็จะมีการสลักเรื่องราวต่างๆหน้าประวัติศาสตร์ของวันพีชเอาไว้แต่ประเด็นหลักๆในตอนนั้นเนี่ยโรเจอร์นั้นนะครับไม่สามารถอ่านโพนิกิฟได้นะครับจนไปเจอตัวโอเด้งนี่แหละโอเด้งที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้หลังจากนั้นก็มีการนะครับทำ trade deal กันเลยยืมตัวโอเด้งยืมแบบไม่คืนด้วยนะเพราะว่าโอเด้งนั้นสามารถอ่านอักษรโบราณโพนิกิฟได้นี่แหละเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับคือเชื่อได้ว่าโรเจอร์ในชีวิตช่วงสุดท้ายของเขานั้นด้วยความป่วยของเขาเนี่ยเขานั้นคงอยากจะรู้นะครับว่าสรุปแล้วสิ่งที่เขาได้เจอในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นั้นคืออะไรกันนะครับและนะครับอะไรกันจะสามารถจัดการในสิ่งสิ่งนี้ได้แต่ก็อย่างที่เรารู้แหละว่าพอไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลปั๊บมันดันเกิดทางตันขึ้นนะสิเพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่ควรนะครับคือโรเจอร์คงรู้แหละว่าไอ้เวลาที่ควรนั้นคืออะไรและเป้าหมายที่แท้จริงของโรเจอร์นั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรอกในตอนแรกแต่เป้าหมายของเขานั้นต้องการโค่นล้มในตัวของอิมให้ได้นะครับหรืออย่างน้อยๆอาจรู้ว่าหน้าประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้คืออะไรจอยบอยคือใครเดวี่ดีโจนคือใครนะครับและพวกเขาเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอิมแต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อไปก่อนสุดท้ายอย่างลาฟเทลมันก็คือไปก่อนเวลานะครับมันยังขาดเงื่อนไขหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่เรารู้ว่าขาดเงื่อนไขนะครับในการคว้าพลังผลปีศาจอย่างผลปีศาจเทพนิกานะครับชัดเจนเลยว่าพลังผลปีศาจเทพนิกานั้นน่าจะเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่จะไว้ต่อกรกับอิมแน่นอนแต่ไม่รู้ในแง่มุมไหนนะสิ่งนี้สิ่งแรกนะครับที่โรเจอร์นั้นขาดไปไปต่อที่สิ่งที่สองนะครับโรเจอร์นั้นขาดนะครับคือไม่มีเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนะครับหรืออาวุธโบราณนะครับอย่างเจ้าหญิงชิราโฮชินี่แหละเพราะว่าในยุคสมัยที่โรเจอร์นั้นไปก่อนสุดท้ายอย่างลาฟเทลและพี่แกกำลังจะตุยนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้เกิดเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนะครับนี่เป็นสองเงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้โรเจอร์นั้นไม่สามารถจัดการในสิ่งสิ่งนี้ได้อันนี้ยังไม่นับรวมนะครับเงื่อนไขอื่นอีกนะครับที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้โรเจอร์นั้นสามารถต่อสู้กับอิมได้แต่หลักๆในตอนเนี้ยถ้าโดยส่วนตัวผมว่ามันก็คือเงื่อนไขในการหาจอยบอยคนใหม่เงื่อนไขในการหาเดวี่ดีโจนคนใหม่ซึ่งในตอนนี้ก็คงหวยไปลงล็อกที่ลูฟี่กับหนวดดำนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่ยุคสมัยนะครับของทางด้านโรเจอร์โรเจอร์จึงทำได้เพียงนะครับอิจฉาเด็กยุคสมัยใหม่นะครับที่อยู่ในยุคสมัยที่มันควรจะเป็นอิจฉาพวกเขาที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่ได้ส่วนโรเจอร์นั้นก็ทำได้เพียงแค่นะครับส่งต่อยุคสมัยนี้ให้กับคนยุคใหม่นะครับแล้วก็แอบคาดหวังในตัวลูกชายของตัวเองอย่างเอสแน่นอนว่าเอสนั้นจะเป็นจอยบอยคนใหม่แต่ท้ายที่สุดแล้วเอสก็ไม่ใช่นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่โรเจอร์ทำนั้นผมว่ามันประสบความสำเร็จนะเพราะว่าหลังจากที่โรเจอร์นั้นเนี่ยก็คือยอมไม่ถูกจับเพื่อประกาศตนว่าเนี่ยมันมีสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะหลังจากนั้นก็เกิดยุคสมัยของโจรสลัดอย่างชัดเจนนะครับทุกคนนั้นหวังจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งตัวแปรที่สำคัญเลยก็คือนะครับนอกจากพลังผลปีศาจนะครับอาวุธโบราณอะไรก็แล้วแต่ตัวแปรหนึ่งตัวแปรนั้นและเป็นตัวแปรที่น่าจะเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญเลยคือการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั่นแหละในท้ายที่สุดแล้วสมบัติวันพีชนั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้บุคคลนะครับที่ต่อกรกับอิมไม่ว่าจะเป็นเดวี่ดีโจนคนใหม่หรือแม้กระทั่งจอยบอยนั้นจะใช้ต่อกรในตัวของอิมนะครับและนั่นอาจจะเป็นการจบสิ่ง ที่คนในวันพีชนั้นเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานว่าเมื่อไหร่วันพีชจะจบมันก็จะจบในตอนนี้นี่แหละกับการที่สามารถโค่นในตัวของอิมได้และในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็จะเกิดราชาของโลกคนใหม่แต่นะครับด้วยบริบทของเรื่องเนี่ยเราก็ต้องรอดูอีกทีว่านะครับมันมีบางอย่างหรือเปล่าที่โรเจอร์นั้นพยายามเก็บงำเอาไว้พยายามซ่อนเอาไว้ให้กับคนในยุคสมัยนี้เพราะโดยส่วนตัวก็มองว่านะครับการที่โรเจอร์ตายไปนั้นโอเคเป็นการส่งต่อยุคสมัยใหม่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่มันคงมีอะไรที่มากกว่านั้นที่โรเจอร์เก็บไว้ให้กับคนในยุคสุดท้ายนะครับซึ่งคำตอบนั้นอาจจะอยู่ที่เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั่นแหละและนั่นแหละอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับกับยุคสมัยใหม่ยุคสมัยนะครับที่โรเจอร์นั้นเฝ้ารอมาความฝันของโรเจอร์จากที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแต่เมื่อเห็นนะครับความสุดยอดเมฆกิ่งขิงและกันของอิมนะครับที่แม่งโคตรโหดโคตรเทพเลยหลังจากนั้นโรเจอร์ก็รับรู้ได้ว่าเขานั้นนะครับจะต้องทำสิ่งสิ่งนี้นี่แหละเพื่อต่อกรในตัวของอิมแต่เมื่อไม่ใช่ยุคสมัยของตัวเองก็ส่งต่อให้กับคนยุคใหม่และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกวันพีชนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลถึงแม้โรเจอร์นั้นจะไม่ได้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของคนที่สามารถโค่นในตัวของอิมได้แต่เขาก็อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดของคนที่ปูทางเอาไว้ให้แก่คนยุคสมัยใหม่เพื่อต่อกรในตัวของอิมนี่อาจจะเป็นเป้าหมายที่สำคัญของโรเจอร์ก็ได้นะครับที่โรเจอร์นั้นคาดหวังเอาไว้นะครับก็คือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นการส่งต่อเจตจำนงกันมานี่แหละเพียงแค่ว่าคนในยุคนี้นั้นนะครับจะเป็นบุคคลที่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้และทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าโรเจอร์นั้นนะครับเป้าหมายที่แท้จริงของเขานั้นคืออะไรกันแน่นะครับเป้าหมายของเขาคือแค่ต้องการเป็นราชาโจรสลัดคว้าวันพีชได้หรือต้องการโค่นล้มในตัวของอิมแต่เพียงแค่ว่าอาจผิดยุคผิดสมัยเท่านั้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและถ้าหากอยากรับชมนะครับอะไรก็ได้เกี่ยวกับวันพีชก็คอมเมนต์มาหรือการ์ตูนเรื่องอื่นก็จัดให้ตามคำขอแน่นอนนะครับก็จัดไปเลยนะครับอยากรับชมอะไรก็จะพยายามนะครับทำให้แบบว่าอ่าเคลียร์กันแล้วกันนะครับให้มันหลากหลายนะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชมจะได้สนุกแล้วก็มันไปด้วยกันนะฮะก็ฝากไว้ด้วยเนาะและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ